ป้าจีขาท่านให้แมสด้วยค่ะ ป้าจีป้าจีมารับแมสจากท่านขอแมสมาสองกล่อง ไอ้นั้นไอ้นั้นแพ็ค หมอคนที่หนึ่ง ใครคะ หมอคนชุมชน ควรหนุนไหนควรหนุนยกมือที่นี่ที่ไหน พยาบาลชุมชนคือหมอ ยกมือมาสามคนพยาบาลประจำชุมชน ใครคะ หมอก็หมอประจำชุมชน ของน้ำเจ็ดยกมือ หมอต้อยโคกขัน ควรหนูควรควรขัน หมอเปีย หล่ำลือ ในตายิวนู้นอย่าไปนับยากับมันกูอีจ้าไม่อร่อย อีจ้าบ้านโพ ดังๆหมอแอร์ในกลุ่มงานอืม คราวนี้ แล้วเราก็แจกอะไรคะสติกเกอร์สติกเกอร์เอาไปแจกทุก ทุกบ้านเพื่อจะบอกงานสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีนะคะก็ขอบคุณท่านค่ะขอบคุณค่ะ เอาน้ำให้ อสม ขอชนทั่วมุมเมืองเข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาลทำด้วยจิตกุศลเพื่อปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมันสรรสร้างสังคมไทย ประชากรอยู่หกหมื่นกว่าคนเป็นครึ่งหนึ่งของ อำเภอเมืองนะคะซึ่งภารกิจบริการปฐมภูมิรับ
รายนะคะและขอเป็นขอให้ท่านอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับภาคประชาชนและกลุ่มอสมกลุ่มการพยาบาลชุมชนตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
อสมมีบทบาทอย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพของประชาชน แล้วก็ยกระดับอสมให้มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะเป็น ยกให้เป็นหมออันดับหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด โดยที่มีหมอคนที่สองก็คือทีมที่เป็นเขตรับผิดชอบของโรงพยาบาลตรังก็เลยเป็นตัวแทนของเขตเทศบาลในการทำพิธีมอบหมอครอบครัวให้กับคนไทยทุกครอบครัวนะครับ แล้วก็คงได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการสายการแพทย์
ก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะวันนี้ ควรขันค่ะขอพยาบาลประจำชุมชนออกมาเลยค่ะ ยืนเคียงข้างเอาผม <laughs> ผอ.ต้องต้องจบมาข้างหน้านิดนึงค่ะ ตัวนะคะ พยาบาลโคกขันเตรียมตัวนะคะ
ตรัง เป็นหนี้บุญคุณของพวกทุกท่านมาก และในครั้งนี้ก็อีกเหมือนกันที่
อ๋อเชิญที่ไหน ที่น้อยหมอหมอที่หมอ
ผอเชิญนั่นแหละ
ช่วยเห็นได้บ้างแล้ว
ต่อเมื่อก่อนทำอาชีพคือขับขับ
ไปที่ไหน
ขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พัฒนาไปขับรถตุ๊กๆบ้านอยู่นายงแต่ว่าบ้านอยู่นี่แต่ว่า
วันนี้ป้าทินใส่เสื้อสวยพิเศษ
ใช่นะ
เออ พี่น้อยอะไร คือกระทรวงบอกว่าจะให้กระทรวงก็ไม่ได้ให้อะไรมาสุดท้ายก็พี่น้อยจัดการเองเนี่ยนมกับไข่
พอผอผอบอกนี่ดีใจเลยผอ
นี่ทางนี้วันนี้ยกให้ดูหน่อยอ้าว